Thank you for your post, for your like, for your click.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกอสซิบบันเทิงนะคะ วันนี้ Thank you ก็มีของสะสมให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะหมวกค่ะ
For your kind ทำให้ฉันได้มีไทม์ไลน์ที่สวยงาม
Thank you ก็ชอบหมวกมากเลยนะคะ ก็สะสมมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ อย่างใบนี้ก็เป็นหมวกใบแรกเลยนะคะ ที่ Thank you แบบว่าใส่หมวก <laughs> เริ่มใส่หมวกนะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นใบที่คุณพ่อซื้อให้นะคะ น่ารักมากเลยเป็นมิกกี้เมาส์ แล้วต่อจากนั้นมาก็เริ่มชอบใส่หมวกแบบนี้นะคะ เป็นหมวกแบบพวกหมวกแก๊ปหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเที่ยวก็จะชอบซื้อหมวกอะอย่างใบนี้ก็จะคล้ายๆกัน จะมาพร้อมๆกันนะคะสองใบนี้เพราะว่าจะเป็นทรงคล้ายๆกันสีคล้ายๆกัน เพราะว่าเป็นคนชอบสีชมพูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมวกสีชมพูก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง ใบนี้พิเศษมากเพราะว่าพี่ฟ้าอลิสลาให้นะคะ พี่ฟ้าน่ารักมากให้ เพราะว่าปกติพี่ฟ้าก็จะชอบใส่หมวกเหมือนกัน ชอบมากเลยใบนี้ใส่บ่อยมาก เพิ่งได้มาค่ะ เห่อะมาก เพราะว่าใบนี้คือแบบว่าพี่ๆแฟนคลับเนี่ยรู้ว่า Thank you ชอบใช่ไหมคะ ก็ซื้อมาให้ค่ะ แล้วก็รู้ว่าชอบสีชมพู ก็เลยซื้อมาให้ แล้วก็เอามาให้ที่หน้าตึก RS นะคะ แล้วก็เหมือนกับให้ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนจะไปขึ้นคอนเสิร์ตมาให้เป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ นี่ใบนี้นะคะก็จะเขียนว่า thank you ก็ใบนี้ก็คือใช้ถ่าย MV กับเป็นเพื่อนเธอ Unfriended Request ด้วยนะคะ เพราะว่าใบนี้เนี่ยก็เหมือนกันแฟนคลับให้นะคะ แต่คือใบนี้พิเศษมากเพราะว่า thank you เนี่ยอยากได้หมวกที่เขียนว่า thank you ซึ่งหมวกใบนี้ก็คือ thank you ก็อัพลงทวิตอะไรอย่างนี้ว่าถ้ามีใครร้านหมวกอะไรอย่างนี้ก็ทักมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หมวกใบนี้พี่แฟนคลับก็ซื้อมาให้ก็น่ารักมากก็เลยใส่ถ่าย MV เลยเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ MV 2กำลังถ่ายทำอยู่พอดีค่ะ
อยากกลับไปตอนนั้น ตอนที่ฉันยังเป็นเพื่อนเธอ ทุกทีที่เจอ ก็ยังมีรอยยิ้มให้ฉัน ถึงได้แค่มองไกลๆทักทายด้วยใจ สั่นๆ
อันนี้ก็คือจะเป็นหมวก หมวกเขาเรียกว่าเป็นหมวกเหมือนหมวกทรงฮิปฮอปอะค่ะ ใบแรกที่ Thank you ใส่เลย เพราะเหมือนกับใบนี้ช่วงนั้นมันกำลังฮิตมากเลยค่ะ ที่เขากำลังจะแบบโยโย่แรปๆนิดนึง เราก็หาซื้อนานมาก แต่ใบนี้คุณพ่อก็ซื้อมาให้ค่ะ อันนี้ก็คือที่เอามาให้เพื่อนๆดูนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็ยังมีที่บ้านของ Thank you อีกค่ะอีกประมาณนึงเลย แต่แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูอะค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบสีชมพูเทา อย่างใบนี้ก็ชอบมาก เป็นสีโปรด Thank you เลยสีชมพูกับสีเทา ซึ่งใบนี้ก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าใบนี้เหมือนกับ ตอนนั้นเหมือนเจอเขาเหมือนเอามาจากต่างประเทศอะค่ะ แล้วก็มาขายที่ไทยแพงมาก <laughs> ตอนนั้น แต่ก็แบบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใบนี้มา เพราะเหมือนกับเราชอบเป็นสีโปรดของเรานะคะ แต่งตัวเข้ากับสไตล์ของเราง่ายด้วยอะไรอย่าง นี้
Thank you for your post, for your like, for your click ทำให้ฉันได้เจอเธอเธอที่ดีดี Thank you for your love, for your care, For your kind ทำให้ฉันได้มีไทม์ไลน์ที่สวยงาม